ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีโหมดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินบริการดีตอบไวมาก ร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาเป็นกระต่ายอีสเตอร์นะครับผมมาแจกผลปีศาจหรือเอาผลปีศาจมาให้แลกนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีใครอยากได้ผลอะไรบ้างนะ ก็คืออย่างผลเสือเนี่ยพี่มีแค่ผลเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ <laughs> ดูชื่อก็รู้แล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะมีใครอยากแลกผลอะไรบ้างนะครับ เหมือนตรงนี้จะมีคนนั่งอยู่คนหนึ่งนะครับ มันตั้งชื่อซ้ำไม่ได้ เหมือนจะมีคนรู้ตัวแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ตัวจริง ตัวปลอม ตัวตัวปลอม <laughs> ตัวปลอม ตัวปลอม เดี๋ยวเราดูนะฮะว่ามีใครอยากได้ผลอะไรนะครับ คือพี่จะแลกเท่าที่พี่มีเนาะ คือพี่เทรดได้ห้าครั้งไง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่เชื่อได้ไหม <laughs> โม้ครับไม่เชื่อ <laughs> วันนี้พี่แต่งตัวเป็นกระต่ายอีสเตอร์นะครับ กระต่ายคนสวยนะครับ ตรงนี้ตัวจริงชัวร์ <laughs> เฮ้ยโดนจับได้ท่านผู้ชม โดนจับได้นะครับ stream ไหมพี่ โดนจับได้แล้วอ่ะ ยืนก่อน อ่ะ เดี๋ยวถามก่อนเอาผลอะไร แลกผลอะไรคะ แลกผลอะไรคะ อยากได้ลีโอเหรออ่ะมาคนแรกครับผม คนแรกอยากได้ลีโอนะ แล้วมีลีโออยู่ผลเดียวด้วยท่านผู้ชม อ่ะให้นะครับ ให้นะครับ เขามีผลมังกรนะฮะ ผลอะไรนะ แล้วก็ผลบิ๊กมัมท่านผู้ชม อ่ะให้เขาแล้วกันเนาะ ให้นะครับ ถือว่ามาเป็นคนแรกนะครับ อ่ะให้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  <laughs> เราเป็นกระต่ายอีสเตอร์ กระต่ายแห่งความดีเนี่ย เราก็ต้องให้นะครับผม ให้นะครับ อ่ะ ยอมให้ทำคอนเทนต์ <laughs> เออ ขอบคุณค่ะเอาเป็นสาวเอาผลปีศาจเกิดครับ เอฟ ซี เว้ย <laughs> ขอเทศหน่อยเหรอได้ได้ได้เอาผลอะไร เอาผลอะไรคะเราเป็นกระต่ายกระต่ายผู้หญิงนะฮะ เอาผลอะไรคะ มีผลลีโออีกไหมอ๋อหมดแล้วมีผลเดียว มีผลเดียวนะฮะแล้วก็เอาดาบโยรุแรกมาด้วย มีผลเดียว <laughs> ขอดูก่อนนะเขาบอกอยากดูก่อนใช่ไหมอ่ะ เอาให้ดูนะครับว่าอยากอยากได้ผลอะไรนะอ่ะเอามังกรให้เขาดู แล้วก็ เอาบิ๊กมัมให้เขาดูแล้วก็ เอาผล control ให้เขาดู แล้วก็ผลพิษให้เขาดู เขาอยากได้ผลอะไรอุ้ยคนนี้ก็มีกระเป๋าเก็บผลเหมือนกันนี่ เขามีกระเป๋าเก็บผลนะครับ อยากได้ผลอะไร เอาผลอะไรดีคะ <laughs> เอาผลอะไรดีคะ เอาแค่ผลเดียวนะคือพี่เอามาให้แลกแค่ผลเดียวนะครับ คนละผลประมาณว่าคนละผล เอามังกรอ่ะอ่ะมาเขาจะเอามังกรนะครับ อ่ะมังกร เฮ้ย เอามังกรมาแลกกับชาโดว์เหรอ <laughs> มันไม่คุ้มอ่ะเออเอาผลพามาให้สักผลหนึ่งก็ได้อยู่ เอาไป ให้นะครับให้นะครับ <laughs> เกือบเกือบความดีจะแตกแล้ว ความดีกระต่ายอีเตอร์เราเกือบแตกนะครับผมเอาชาโดกับบุดด้ามานะครับผม อ่ะยอมฮะ <laughs> แตงแตงครับผม ขอดาบโยรุหน่อยเหรอเอาผลมีแต่ผลอะไม่มีดาบโยรุอะมีแต่ผลมาให้แลกอะครับ โคตรเปย์ <laughs> โคตรเปย์ฮะจะเอาดาบโยรุเลยเหรอดาบโยรุเอาไว้โอกาสหน้าเด้อ มีอีกไหม ไม่น่าจะมีใครแลกอะไรแล้วเนาะ มีใครอยากแลกอีกไหมครับไม่เอาคนเดิมคนเดิมก็คือเมื่อกี้มีคนนี้นะครับแล้วก็ คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่ไหมคุณผู้หญิงที่หน้าโหดๆนะครับ ขอโยรุหน่อยครับไม่มีโยรุ <laughs> ไม่มีโยรุอ่ะ ผมผมเหรอเอาคนนี้ผมผมนะครับ เอาผลอะไรอ่ะ แอปเป็นผู้หญิงนะเอาผลอะไรคะ เอาผลอะไรคะ เอาผลอะไรต้องถามเขาก่อนเอาผลอะไร เขาเขาไม่บอกนะว่าเอาผลอะไรนะครับ เมื่อกี้เขาเหมือนจะเอาผลบิ๊กมัมมาเทรด คนนี้ใช่ไหม ขอผลพระหน่อยอ่ะได้ ผลพระนะครับ ผลพระเหมือนจะมีเยอะอยู่นะ ผลพระมีเพียบเลยอะ <laughs> มาเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรมาแลกกับผลพระนะครับมีผลบาเรียนะครับ ผลเลิฟ อืม แสบคอ <laughs> แสบคอ เอ้าแถมผลเพชรมาให้เราด้วยนะครับ <laughs> เอาผลเพชรมาให้เราด้วย เอาจริงๆพี่ชอบผลเพชรมากกว่าผลบาเรียนะ เดี๋ยวนี้เขาจะกดไหม อ่ะกดให้ครับผมให้ให้ให้ ใจดีก็ให้ไปนะครับมาทำคอนเทนต์นะฮะผมมีแค่นี้นะอ่ะให้ให้ครับให้ เอาผลพาไปฟาร์มนะจะได้แบบขึ้นเลเวลไวๆนะครับ โอเคไปสามคนแล้วนะครับ ไปสามคนละ เหลืออีกสองผลนะครับ <laughs> ดีใจ <laughs> ตัวจริง กระโดดขนาดนั้นเลยเหรอ กระโดดขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะหมดแล้วคนนี้เอาไปแล้วนะครับ นี่ดูท่าถือดาบเขาถืออะไรอ่ะ เขาถือไม้เท้าอ่ะเราถือมีดเล็กน่ารัก น่ารักเหมือนตัวเราเลย <laughs> ดูกระโดด <laughs> ดีใจเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว <laughs> มีใครเอาผลอะไรอีกไหม มีใครอยากแลกอีกไหมคะเฮ้ยคนนี้แลกไปยังอ่ะท่านผู้ชม คนนี้เหรอ ไม่มีเราจะไปหาผลแล้วนะ เดี๋ยวมาแป๊บเดี๋ยวมาแป๊บ <laughs> ไปเอาผลไปเอาผลก่อนไปหาผลก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวผลหายนะครับเหมือนจะเกิดมานานแล้วด้วยนะ เอ่อเอาผลแสงแป๊บนึงนะครับ ชึบ ท่านผู้ชมว่าผลอะไรครับหรือมันลดลงเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม เกาะนั้นปะเกาะปราสาทน้ำแข็งวะครับ น่าจะเกาะปราสาทน้ำแข็งนะพี่ว่าไปลองดูกันนะครับ เอ้ยเกาะนี้จริงๆด้วย เกาะนี้จริงๆด้วยครับ เกิดตรงนี้ปะ ไม่น่าใช่ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ตรงนู้นนะครับ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ผลอะไรอะ ผลฟอลคอนท่านผู้ชมผลเหยี่ยวนะครับโอ้เก็บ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 นะฮะ อ่ะกลับนะครับผม คนนี้แลกไปยังอ่ะ เหมือนจะยังไม่แลกใช่ไหม เอาผลอะไรไหมคะอยากแลกโมจิเหรอคนนี้แลกไปยังอ่ะ นายแลกไปแล้ว นายแลกไปแล้ว นายแลกไปแล้วลืมเหรอลืมลืม <laughs> คนนี้ใช่ไหมเมื่อกี้คนนี้แลกไปแล้วนะครับเมื่อกี้เขามาผลพาไปใช่ไหม เหมือนจะไม่มีใครแล้วย้ายเซิร์ฟนะครับ อ๋ออีกชั่วโมงนึงเหรอ คนนี้ยังไม่แลกนะครับคนนี้ถามว่าเหลือผลอะไรบ้าง <laughs> จะบอกยังไงดีอะจะบอกว่า ทุกผลเดี๋ยวเขาก็จะเอาผลโหดๆไง อยากได้ผลอะไรอะ ต้องถามว่าประมาณไหนนะ ดูดูเลเวลเขาก่อนนะครับ เลเวลพันเจ็ดเหรอ <coughs> เอาผลไปฟาร์มไหม บอกมีผลพระแล้วกัน มีผลพระ เอาไหมแลกไหม คือเขาเลเวลยังไม่ตันนะครับผลพระนะฮะน่าจะแลกได้นะครับ อ่ะมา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  น่าจะได้น่าจะได้คือพี่มองเห็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้ไงถ้าเป็นผลพระเนี่ยเขาสามารถเอาไปฟาร์มต่อได้นะครับ ฟาร์มเลเวลง่ายด้วยเนาะ อ่ะให้ให้ให้ เอาผลบาเรียมาเหรอ ผลบาเรียผลเดียวจริงๆหรอจะใจร้ายเกินไปแล้ว <laughs> ใจร้ายกับพี่มากเลยอะ กัดฟัน <laughs> อ่ะให้นะครับผมให้นะครับ ใจร้ายอันนี้แพงสุดแล้ว <laughs> อ่ะให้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 นะครับผม อ่ะผลพระเรามีเยอะนะฮะ โอเค น่าจะพอก่อนไหม เอาผลพระไปฟาร์มนะ <laughs> ชิวๆบาย วันนี้ไม่ได้แลกกับเรานะครับเพราะว่าเขาไม่มีผลปีศาจนะฮะ เห็นเขาบอกนะโอเคท่านผู้ชมก็แลกไปสี่ผลนะครับผมก็มีผลเสือนะฮะผลมังกรนะครับแล้วก็ผลพระอีกสองผลนะฮะ โอเค <laughs> ก็ถือว่ามาทำความดีนะฮะผู้ให้โนหนึ่งแห่ง Blox Fruits <laughs> เรียกคำนี้ได้ไหมกระดากปากมากเลยอะโนหนึ่งโนหนึ่งอะไรเงี้ยโอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่รับชมกันจบด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะถ้าใครไม่ยอมกด subscribe นะกระต่ายอีเตอร์จะไปแทงคุณนะฮะโอเคไปแล้วท่านผู้ชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย